กลับมาช่วงนี้นะก่อนที่จะไปตามประเด็นอื่นๆนะคะเราไปดูความคืบหน้าวันนี้วันที่
ครับ อืม
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่วัดเล่งเน่ยยี่ถนนเยาวราช
ครับ มี มีข่าวด่วนรายงานเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะเขานัดชุมนุมกันวันนี้ด้วยวันตั้งแต่ตอนที่เราติดตามประเด็นกับทางคณะกรรมการวัดแล้วก็ทางทีมทนายที่เราเชิญมา
นะครับ ครับ อืม แต่ไม่ใช่แต่ว่าจะเอ่อ ชุมนุมนะครับ วันนี้เขาเดินนัดเดินขบวนกันเลยที่เยาวราช
ค่ะ นัดเดินขบวน
คนเยาวราชนัดเดินขบวนเลยอืม
โอ้โหหลายร้อยคนเลยนะคะ
ครับ
เขานัดชุมนุมแล้วก็เดินเดินขบวนประท้วงนะคะไม่ให้
ครับ
มีการก่อสร้างโรงแรมใกล้กับวัดเล่งเนยี่นะคะ
ก่อสร้าง ครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีความคืบหน้าอย่างไรเราจะไปตรวจสอบกับทีมงานลุงแจ่มที่ไปอยู่ที่นั่น
อืม ครับ
คุณหฤทัยเรืองนามนะคะสวัสดีค่ะคุณหฤทัยคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนายคุณวิทูลคะ
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็คือทางชาวบ้านที่มาชุมนุมประท้วงคัดค้านการสร้างโครงการ Station One นะคะก็ แยกย้ายกลับไปบ้างแล้วบางส่วนแต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ตอนเช้าเนี่ยค่ะก็มีกิจกรรมหลายหลายอย่างนะคะก็มีการขึ้นเวทีปราศัย ก็ มีการ คล้ายๆกับสวดแผ่เมตตาให้ด้วยอะค่ะ <laughs> ให้กับทาง
<laughs>
ทางโครงการ
มีการเดินขบวนไหม
มีค่ะก็
เดินจากไหนไปไหน
เออหลังจาก ค่ะหลังจากมีเออหลังจากมีการเอ่อปราศัยขึ้นเวทีปราศัยของทางแกนนำนะคะมี
ค่ะ
อืม
อาจารย์เอ่อหมอรักหมอรักฟันธงด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีการเดินขบวนเข้ามาเป็นระยะทางสั้นๆนะคะจากปากทางปากทางเข้าวัดนะคะเข้ามาด้านในของวัดนะคะ
อืม ครับ
ค่ะวันนี้ประเด็นการเดินขบวนของ
ครับ อืม คนเยาวราช
ทางคณะกรรมการแล้วก็คนเยาวราชเนี่ยชัดเจนยังคือการคือการคัดค้านการสร้างโรงแรมใช่ไหมคะยังเป็นประเด็นนี้อยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนของเอ่อชาวบ้านที่มานะคะก็มีหลายหลายกลุ่มด้วยกันนะคะมีทั้งชาวบ้านในชุมชนชาวเยาวราชแล้วก็เจริญกลุ่มแล้วก็มีในส่วนของมูลนิธิมูลนิธิเมาไม่ขับด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ทางกทมเข้ามารับฟังข้อเสนอด้วยไหมคะ
วันนี้ไม่มีที่ของทางกทมเลยนะคะ แล้วก็ทางส่วนของเอ่อเจ้าหน้าที่ของโครงการของบริษัทสเตชันวันเนี่ยค่ะการก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาด้วยค่ะ
ครับ ได้คุยกับกรรมการ
มีแต่เฉพาะ
กรรมการวัดบ้างยังครับ
ใช่ค่ะมีแต่กรรมการ ค่ะแล้วก็มีกรรมการกรรมการวัดนะคะ
ครับ
ที่ให้ข้อมูลเราเบื้องต้นนะคะว่าในช่วงเช้าก็มีกิจกรรมการตั้งเวทีปราศัย
ครับ อืม คนเยอะไหมฮะวันนี้ คนเยอะหรือเปล่าฮะ
ฮัลโหลคะ คน ก็มีหลายร้อยคนเลยนะคะประมาณสามสี่ร้อยคนนะคะ
อืม ครับ
ค่ะคุณ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีเอ่อมีคุณสุธีนะคะจินตนานฤมิตซึ่งเป็นกรรมการวัดก็อยู่ข้างๆดิฉันนั่นนะคะ
อ๋อ ครับ เชิญ
ค่ะ
ค่ะ
เลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
ต้นมาก่อนเข้ามา ต้น ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณสุธีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุธีคะ
เออสวัสดีสวัสดีคุณวิทูล
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับการคัดค้านคืบหน้าไปอีก็ระดับหนึ่งแล้วอืม
ก อ่า ก็ตอนนี้ก็ก็จบไประดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัดแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับวันนี้ทำอะไรบ้างฮะกิจกรรมวันนี้ครับ
ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วฮะก็เพียงแต่ว่าให้พักผ่อนแล้วก็คนที่มาทำบุญก็มาสวดมนต์อยู่ที่วัดต่อฮะ
อืมครับมีข้อเสนออะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
ค่ะ
ในการต่อรองต่าง
ก็ยังเลยฮะเพราะว่าทางฝ่าย ฝ่ายเจ้าของโครงการก็ยังเงียบอยู่
ๆครับ
ค่ะวันวันนี้ทางกทมเข้ามารับฟังข้อเสนอไหมคะคุณสุธีคะ
อืม
กทมก็ยังเงียบอยู่ฮะ
อืม
ค่ะ
จะมีชาวบ้าน
ก็ก็ทั้งนี้เราก็ยังให้กทมเข้ามามีส่วน น่าจะมาเป็นคนกลางเป็นเจ้าภาพมาส่วนที่ว่าจะยุติกันยังไง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
วันวันนี้ไม่ได้มาเหรอคะวันนั้นเห็นตามที่เราคุยใน
อืม
เขาก็มาก่อนแล้วฮะมาก่อน
รายการ ออกมาล่วงหน้าแล้วนะคะ
มามาแล้วมาแล้วนะฮะ
อืม อืม
ค่ะหลังจากนี้จะเดินหน้ายังไงต่อกันคะเท่าที่คุยกันวันนี้
คือหลังจากนี้ก็ก็ก็ดูว่านายทุนเขายังจะยังจะดื้อหรือฝืนทำต่อไหม
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะจริงๆเขาทำไม่ได้แล้วฮะเพราะตอนนี้ก็คือว่าทางกมทางเขตก็มีหมาย
ครับ
ให้ระงับการก่อสร้างแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ค่ะแล้วเขาก็เห็นบอกว่ายื่นที่จะเข้าไปชี้แจงเนี่ยอีกสามสิบวันจริงๆจะต้องครบกำหนดเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภา
อีกสามสิบวันตอนนี้แบบอยู่ที่กทม
ค่ะ
อ่าแบบอยู่ที่กทมแล้วก็เมื่อวานก็ทางผู้อำนวยการ โยธาของกทมก็บอกว่าไม่น่าจะอนุญาตได้
ครับ
ค่ะ
เพราะ
อืม
มีบัญญัติของเทศบาลของของกทมเมื่อปีสองห้าสี่สอง ที่ระบุไว้ว่าในบริเวณถนนเยาวราชเจริญกรุงและบริเวณที่ใกล้วัด อาคารที่สูงเกินสิบห้าเมตร นะก็หมายถึงอาคารที่สูงเกินเนี่ยตึกแถวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ห้ามดัดแปลงแก้ไขทั้งสิ้น
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้น่าจะติดกฎหมายตัวนี้อยู่
ค่ะแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนทางเจ้าของอาคารเขาก็เปลี่ยนเป็นการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเห็นบอกมีเอาคัทเอาท์
นะ เอาค่ะไม่จะอาคาร
สร้างโรงแรมลงมาด้วย
อ่าอันนี้อันนี้เป็นคนละประเด็นละ
ค่ะ
อ่าเขาขึ้นโครงการว่าเป็นโรงแรมห้าดาวแล้วก็มีสามชั้นล่างเป็นห้างสรรพสินค้าก็คือคอมเพล็กซ์
ค่ะ
พอหลังจากโดนต่อต้าน เขาก็เลี่ยงวลีเพราะว่าเขารู้ว่าขออนุญาตไม่ได้เขาเลยขึ้นป้ายเป็นว่าที่อยู่อาศัยและร้านค้า
อืม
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 ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ก็ยังผิดเทศบัญญัติอยู่ก็คือไม่มีที่จอดรถ
ครับ ครับ
แล้วที่ร้ายกว่านั้นคือว่า เมื่อปีสองห้าสี่สองที่กทมเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะประกาศ ว่าอาคารหลังนี้ไม่น่าที่จะขออนุญาตดัดแปลงแก้ไขได้
ค่ะ
ซึ่งถือว่ามันกทมคิดช้าไปฮะ
อืม
ทำให้เรื่องบานปลายถึงทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะครับ
อืม
วันวันนี้เป็นการแสดงพลังของของคนที่อยู่ที่เยาวราชแล้วก็กรรมการ
ฮัลโหลไม่ค่อยชัดฮะ
ใช่ไหมคะ
ฮัลโหล
ค่ะวันนี้วันนี้ถือว่าเป็นการแสดงพลังตามที่มีการนัดกันไว้ค่ะ
เอ่อวันนี้วันนี้วันนี้เป็นการการพลังของ พลังบริสุทธิ์ของลูกศิษย์วัด
ค่ะ
แล้วก็ชาวชุมชนเยาวราชและเจริญกรุง
ครับ
ที่ เขาไม่เคยพอใจว่าทำไมมีหมายระงับแล้วทางนี้ยังก่อสร้างอยู่
อืม
ค่ะ
เขาถึงแสดงพลังให้ให้ให้ทางทางผู้ทำโครงการและ ราชการควรจะเข้มงวดหน่อยครับ
อืม
ค่ะ
หมายถึงเป็นการแสดงเจตจำนงของคนเยาวราชว่าไม่ต้องการโรงแรม
อืม
ฮัลโหล
อยู่ข้างวัดนี้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าฟังดูแล้วถึงยังไงก็ต้องมีการพูดคุยกันกับคู่กรณีอย่างเช่นเอ่อคือคือเจ้าของอาคารในที่สุด
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
จะจะมีการนัดกันอย่างจริงจังไหมคะหลังจากนี้คุณสุธีคะ
คือทางทางกรรมการวัดเนี่ยนะก็พยายามประสานเพื่อที่จะไม่ให้มีอะไรเสียหายมากกว่านี้ นะฮะ
อืมค่ะ
ก็คือเสียหายที่หนึ่งก็คือวัด เสียหายที่สองก็คือ ตัวเจ้าของโครงการเองนะฮะอย่าบอกว่าอย่าฝืนอย่าดื้อเพราะว่าจริงๆกฎหมายไม่อนุญาตอยู่แล้ว และเสียหายบุคคลที่สามก็คือคนที่มาจองพื้นที่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราถึงพยายามเรียกร้องว่าอย่าฝืนเลยฝืนทั้งกฎหมายฝืนทั้งความรู้สึกชาวบ้าน ฝืนทั้งความปลอดภัยของอาคารหลังนี้ด้วยเพราะอาคารหลังนี้สร้างมากว่าหกสิบปีแล้ว
ค่ะ
จริงๆโครงสร้างนี่ไม่สมควรที่จะมาเสี่ยงที่จะมาทำเป็นอาคารคอมเพล็กซ์อย่างนี้
อืม
นะฮะเพราะสมัยนี้แผ่นดินไหวบ่อย
อืมครับ
ซึ่งเมื่อสองวันที่แล้วขนาดเปล็ดดินแดงขนาดตึกห้าชั้นนะฮะ โครงสร้างดีกว่านี้สร้างมาสี่สิบปีทางการยังยังอยากจะรื้อทิ้งเลย
ค่ะ
นะฮะครับก็อยากจะให้พิจารณาตัวนี้ด้วยครับ
ครับอืมครับก็เป็นความคืบหน้าของ
อืม ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งของวัดเน่งเน่ยี่นะฮะ
วันวันวัน วันนี้ทาง ชาวบ้านแล้วก็ทาง ประชาชนที่เขาไปร่วมที่วัดเล่งเน่ยยี่เดินทางกลับกันไปหรือยังคะ
หนูนี่ฟังไม่ชัดเลย
ได้ยินไหมคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณสุทธิค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ คาดว่าก็ยังคงมีประชาชนนะคะรวมตัวกันอยู่นะคะแล้วก็อาจจะทยอยกันกลับในช่วงบ่ายนี้แหละนะคะทีมข่าว rawangpaiเราก็ไปตรวจสอบอ่า
ครับอืม ครับเขาเดินทางกันสั้นๆ การชุมนุมกันสั้นๆนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้
เป็นการ
จราจรแถวนั้นติดขัดมาก
แสดงเจตจำนงเฉยๆค่ะ
เป็นการแสดงเจตจำนงแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนเยาวราชไม่ต้องการ
อืม
นะครับก็เป็นคล้ายๆกับว่า ก็บ่ายๆนี่เขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็มีการสวดสวดให้แผ่เมตตาด้วยนะ
พูดง่ายๆ
อ่า
นะคะพูดง่ายๆคัดค้านเลยไม่ให้ไม่ให้ไม่อยากให้มีการสร้างโรงแรมที่นั่นเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าฟังดูแล้วอย่างที่บอกนะฮะ
ให้สติให้กับให้สมาธิอืมอืมกับ ใช่ กลับ อืม
อาจจะต้องคุยกับ ให้กทมมาเป็นตัวกลาง
นะกลับ
นะคะ ว่าจะเป็นชี้ขาดเรื่องนี้อย่างไรนะคะในที่สุดนะคะ
อืม กลับ
เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่ได้ไหมคะลุงแจ่มนะคะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมานะคะไปคุยเรื่องที่ค้างไว้นะคะหลายเรื่องเลยนะคะมีเรื่องของลุงแจ่มพาไปที่โคราชด้วยนะคะ
อืม